นายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาในวันนี้ที่จะมีการพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสว่าการประชุมวันนี้กลุ่มพรรคเล็กได้ใช้ความพยายามสุดความสามารถเรียกร้องให้นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเปิดการประชุมร่วมรัฐสภาขึ้นซึ่งได้แสดงให้เห็นว่าสภามีความพยายามที่จะทำหน้าที่ให้สุดทางซึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะองค์ประชุมจะล่มตั้งแต่เริ่มประชุมหรือเดินหน้าไปสักพักองค์ประชุมก็จะล่มจากการติดตามก็น่าจะเป็นไปได้มากเมื่อถามว่าได้ประเมินท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างไรนายแพทย์ระวีกล่าวว่าตนไม่มีโอกาสได้พบกับพลเอกประวิตรเป็นการส่วนตัวแต่จากการติดตามข่าวจากสื่อมวลชนก็ทราบว่าพลเอกประวิตรสั่งให้สสพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมประชุมในวันนี้โดยตนยังเชื่อว่าพลเอกประวิตรจะไม่หักหลังน้องเล็กก็คงต้องพิสูจน์กันแต่ถ้าเกิดวันนี้องค์ประชุมรัฐสภาล่มเหมือนเดิมหอกดาบก็จะทิ่มไปที่พลเอกประวิตรมากกว่าพรรคเพื่อไทยแน่นอนตนรู้สึกเป็นห่วงท่านนายแพทย์ระวียังกล่าวถึงการเข้าร่วมประชุมของสสพรรคพลังประชารัฐว่าหากเข้าร่วมตนก็ขอยินดีต้อนรับองคุลีมานกลับเข้าสู่สภาแต่ก็ต้องดูว่าเมื่อมาเซ็นชื่อแล้วในขั้นตอนการพิจารณาสสพรรคพลังประชารัฐจะแสดงตนหรือไม่คอยดูว่าจะเป็นองคุลีมานกลับใจเข้าสู่สภาตอนเข้าพบพระพุทธเจ้าหรือยัง เมื่อถามถึงกระแสข่าวการจับมือของสองพรรคใหญ่นายแพทย์ระวีกล่าวว่าจนถึงตอนนี้ยังถือว่าเป็นการกล่าวหาพลเอกประวิตรอยู่ต้องดูภายภาคหน้าว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐถือเป็นพรรคของทหารที่ประชาชนไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหากมีการจับมือกันจริงคำถามคือมวลชนของทั้งสองฝ่ายจะแฮปปี้หรือไม่และเชื่อว่าหากเป็นเรื่องจริงประชาชนอาจจะตัดสินลงโทษพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนโดยพรรคพลังประชารัฐจะทำสถิติสูงสุดสำหรับการเป็นพรรคทหารได้เพียงเท่านี้หรือไม่